สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ
สวัสดีครับ
Venio Product Update ครับผมไตรมาสสุดท้ายแล้วนะครับ
Product Update ครับ
เป็นยังไงกันบ้างอากาศช่วงนี้ครับ
หนาวมากเลยครับ
หนาวเย็นสบายมากเลยนะครับถือว่าอากาศดีมากๆนะครับผมเป็นเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ได้รับ feel good moment แบบนี้นะครับ รอบนี้ Venio ก็เช่นกันนะครับ เราก็มีการปรับปรุงนะครับ เพิ่มเติม improvement ต่างๆ หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้ทุกท่านเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องบน Venio ของเรานะครับ ก็ในส่วนแรกเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ในเรื่องของการจัดการลูกค้าหรือว่า customer management นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญเลย แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับผม
เรื่องแรกนะครับ วันนี้เนี่ยใน Customer Management ของเรานะครับ เราก็ได้เพิ่มอีกวิวหนึ่งมา ซึ่งเราเรียกว่า Contact View นะครับ หรือว่าเป็นมุมมองของผู้ติดต่อนะครับ ที่วันนี้เนี่ยผู้ใช้เนี่ยก็สามารถดูได้เลยนะครับ ว่าวันนี้ Contact ผู้ติดต่อของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะโทรหาผู้ติดต่อคนนี้ของบริษัทสมมติไปถึงหน้างานนะครับ ก็สามารถกดนะครับเพื่อโทรออกได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็เรียกดูข้อมูลได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ
ครับอีกส่วนหนึ่งนะครับในการจัดการ lead ที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของการจัดการว่าเฮ้ยมันถึงจุดที่ lead เนี่ยอาจจะ unqualified แล้วนะครับที่ไม่ได้มีการติดติดต่อนานมากแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยตัวระบบเองนะครับสามารถกำหนดได้เลยว่าอ่าเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดอย่างเช่น สาม เดือนหรือว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยให้ lead กลายเป็น unqualified หรือไม่สนใจโดยอัตโนมัติ ตรงนี้เราก็รองรับแล้วนะครับแล้วเรายังมีอีกจุดหนึ่งที่เราปรับในส่วนของ customer management ด้วยกันก็คือในเรื่องของการ run ตัวรหัสลูกค้าโดยอัตโนมัติ อันนี้ direct จาก customer feedback เลย
ใช่เลยครับ
ครับ
วันนี้ Venio เนี่ยก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเพิ่มฟีเจอร์ตรงนี้เข้ามาที่ช่วยให้ในเรื่องของการบริหารจัดการรหัสนะครับของ lead หรือว่าลูกค้าเนี่ยได้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้ในหลายครั้งมีลูกค้าเยอะนะครับ อาจจะจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราก็สามารถอาจใช้ lead code นะครับตอนนี้เป็นผู้ติดต่อหรือใช้ customer code ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยเราจะเปิดให้โดยอัตโนมัติเลยครับผม
ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดการลูกค้า คือวันนี้จะเห็นเลยว่า Venio เนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะพนักงานขายอย่างเดียวนะครับ แต่เราวันนี้เรารองรับในส่วนของ
อ่า
Service แล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเยอะพอสมควรเลยเพื่อให้รองรับ scenario สำหรับในการบริหารการช่างต่างๆ ที่จะต้องออกไปหน้างานเจอลูกค้าเหมือนกัน มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ ก็เรื่องแรกเลยครับ วันนี้เนี่ยตัว Venio for Service เนี่ยก็รองรับนะครับในการวางแผนงานนะครับในการสร้างแผนงานล่วงหน้าแบบที่ยังไม่ได้มอบหมายช่างไปทำงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยอำนวยสะดวกในกรณีที่โอเค สมมุติว่าวันนี้มีทางลูกค้าแจ้งเรื่องเข้ามาครับว่าโอเคอาจจะให้อยากให้ทางบริษัทเข้าไป on site service อะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าอ่ะบริษัทอาจจะยังไม่รู้ว่าจะส่งช่างคนไหนไปอะไรแบบนี้ครับ หลังจากที่วางแผนงานเนี่ยตัว Venio ก็จะขึ้นเป็นแผนงานที่ยังไม่ได้มอบหมายกับช่างเอาไว้บนหน้าแดชบอร์ดบนหน้าจัดการนะครับ ก็ สามารถไปมอบหมายภายหลังได้ เราก็สามารถใช้หน้านี้ดูได้ว่าอ๋อวันนี้เนี่ยมีช่างคนไหนที่ยังพอมีคิวว่างอยู่ แบบนี้ครับก็ค่อยมอบหมายให้ในภายหลังได้เลยครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังได้ปรับปรุงนะครับในหน้า Agenda View ที่เป็นมุมมองของตารางนะครับที่โอเคสามารถเรียกดูข้อมูลย้อนหลัง หรือว่าจะดูข้อมูลในอนาคตแผนงานที่เนี่ยครับยังไม่ได้มอบหมายที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถเรียกดูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับลูกค้า Venio ทุกรายนะครับสามารถใช้ฟีเจอร์ที่มีการปรับปรุงในส่วนของ Activity แล้วก็ Planning ได้เลยนะครับผมนะครับถัดมานะครับก็คือเรามีการปรับในส่วนของการเบิกค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเพื่อให้รองรับได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ครับก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยในรอบนี้เนี่ยก็
ครับผม
Venio พร้อมแล้วครับสำหรับในการเบิกค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของสกุลเงินต่างประเทศนะครับว่ากรณีที่สมมติว่าอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศแบบนี้ครับอ่ะฟีเจอร์ตรงส่วนนี้ก็จะช่วยให้โอเคในการเบิกเงินเนี่ยทางคนที่เบิกครับก็สามารถใส่เป็นเงินตราเลือกสกุลเงินต่างประเทศเราก็เบิกได้เลยนะครับตัว Venio เนี่ยก็จะช่วยคำนวณตัว exchange rate กลับมาได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบเนี่ยจะให้ระบุนะครับว่า exchange rate เป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของการ improvement ต่างๆที่เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนา Venio อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผู้ใช้ทุกๆท่านเนี่ยได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมี feedback มีคำแนะนำหรือมีอะไรอยากจะนำเสนอแนะนะครับก็ยังไงทักมานะครับผ่านช่องทาง Live Chat นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Venio หรือผ่านบนเว็บ Venio ได้โดยตรงเลยนะครับก็เนื่องในโอกาสนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับถือโอกาสนี้ Merry Christmas นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ